สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมชาวดิน ถิ่นลาว นำพาทุกท่านมาชมการแข่งขันเรือยาวสนามบ้านท่าวารี อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 12 เดือนตุลาคม 2568 คู่นี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างเรือเพชรภูคำ เจ้าภาพร่องน้ำน้ำเงิน กับเรือนางคำผึ้ง จากบ้านท่งขุนน้อย อุบลราชธานี คู่นี้เป็นการแข่งขันประเภท 40 ฝีพายครับ เชิญชมครับ
เมื่อสักครู่นี้เราใช้สัญญาณปืนปล่อย เที่ยวนี้เราจะจุดประทัด ออก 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 มาแล้ว
มาแล้วเว้ย เที่ยวนี้เรือนี้ไม่ธรรมดา รอคอยกันมานาน ขอบคุณครับ ไอ้คู่นี้ปล่อยง่ายซะจริงๆ ครับ เรือนี้ไม่ธรรมดา ในนามนางคำผึ้ง นางคำผึ้งอยู่ร่องน้ำแดงปกติเจอใครไม่เจอ เจอเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานในนามนางคำ เพชรภูคำ เพชรภูคำทั้งสองลำ มีคำทั้งสองลำ ว่าจะเป็นคำผึ้งกับเพชรภูคำ หรือว่าเพชรภูคำอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน มองไปไกลๆ หัวไวๆ ใส่เสื้อสีแสด สีแสดส้มๆ เอาละเว้ย ตะคุ่มตะคุ่มมาได้คือนางคำผึ้ง อยู่ร่องน้ำแดงปกติร่องน้ำดีซะด้วย ไม่รู้ว่าจะหนีต้นแถวไปหรือไม่ ดูตามสายตาเรา นางคำผึ้งตกที่นั่งลำบากเล็กน้อยนะว่า ไล่กอดคอกันมากับเพชรภูคำ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน บอกว่าเพชรภูคำจะหนีไปไหน หนีได้ไม่ได้ หนีออกไม่ออก 3 ปีต่อมา
3 ปีต่อมา มันจะเหิดขึ้น คอยมาดูตามสายตาว่านางคำผึ้งกับเพชรภูคำ ถ้าจะอัดออกมาแบบสาน้ำมองไปมองมานี้ คุณก็ต้องไปตามดูออก บอกได้ได้หัวได้ท้าย มีเท่าไรใส่กันหมดเลยเว้ย นางคำผึ้งกับเพชรภูคำ แล้วก็ท้ายกับเพชรคำ เพชรภูคำได้ ต่างคนจะมี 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 มีเอามา เอาละเว้ย คุณจะลงมาอยู่เราไปได้ นางคำผึ้งได้หรือไม่
ไม่ไหวครับ แบบนี้เกิดอาการช็อกกลางคันครับ ครับ ก็ไม่ไหวครับ ก็ปลดเกียร์ว่าง ปล่อยให้ทางฝั่งเพชรภูคำได้จูงมือถือเข็นแล้วก็ปล่อยเรือไหล เข้าเส้นชัย
โอ้โห สมราคาที่รอคอยมาเป็นปี เราก็อยากดูคู่นี้แหละ แต่ตาดีได้ ตาร้ายเสีย ท่านอย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจพิธีกร เพราะว่าสองคนนี้ ถ้าภาษาอังกฤษเขาบอกว่ามันตอแหล
ภาษาอังกฤษวะนี่ ตอแหล
โฆษกสองบักนี่อย่าไปเชื่อมัน มันตอ
และเรือที่ชนะคือเรือเพชรภูคำ
ตัดสินให้เรือที่ชนะ
ร่องน้ำน้ำเงิน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ